สวัสดีค่ะวินาเบล
สวัสดีค่ะ บลี
ก็จะทำลูกโป่งมหัศจรรย์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษหนาๆนะคะ
กระ
จะเป็นกระดาษร้อยปอนด์ก็ได้
นั้น มี
เป็นลูกโป่งสองอันนะคะ
ลูกโป่ง มีสตริง
มีเส้นไหมผม แล้วก็
เอิม
เสื้อสเวตเตอร์ หรือจะเป็น wooden ก็ได้ ก่อนแรกนะคะ ก็ต้องเป่าลูกโป่งก่อนจะได้สีม่วงจริงๆจะสีอะไรก็ได้แต่ชอบมาเป่ากันเลยค่ะ
แค่นี้พอไหมคะเอ้ยก่อนนี้
นี่นะคะ เท่าไหร่ก็ได้
เดี๋ยวพอแล้ว
ยาวเท่านี้กลัวแตก
ดึง
แล้วเราก็ค่อยอ่ามามัดนะคะมัดตรงเออทำไม่ได้ค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ เอ้ย เอ้ยหน่อยอ่ะ
step ต่อไปนะคะน้องเบลก็จะเอาอันนี้นะคะ
ค่ะ
เอาเส้นไหมพรมนะคะแล้วเบล
ขั้นตอน
ก็เอาเอา
เลือกเลย
ความยาวเท่าไหร่ก็ได้แต่ขออีกเป็นไกลมาด้วยเพราะว่า
เดี๋ยวไก
เอาเส้นไหมพรมก็คือเราได้กันมาแล้วนะคะต่อไปก็เอามาตัดนะคะ ใช้ความยาวเท่าไหร่ก็ได้
ลองคิดดูก่อนว่าเท่าไหร่
อืม
ให้เท่ากันด้วยนะคะ
รู้ว่าเอาประมาณนี้ดีกว่า
โอเค เอา
นี่
แล้วก็มัดกันตรงนี้นะคะ
แล้วก็มามัดกับตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวด้วยเท่าไหร่นะเอาเอาดูด้วยกันได้ไหมให้เท่ากันได้ไหมคะ
เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
เอาเข้ามานี้ได้ไหม
ได้ นี่นะคะได้แล้วต่อไปนะคะนำมาเสร็จเรียบร้อยต่อไปแล้วก็เอาเส้นนี้มาถูก่อนนะคะ อันนี้ไม่
เอาถู ถูเลยเหรอคะ เออค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคสลับกันทำแล้วกันนะคะ
ทำไมก็จะถูกนะ
หน้าทำไมหน้าเราเทียมมันตลกจังเลย
นี่นะคะ
โอ้โห รอบๆเลยหรือเปล่าลูกโป่ง
นี่นะคะที่เราใช้เสื้อเมื่อกี้นี้ อันนี้มันไม่ใช่ wooden นะคะ มันก็เลยทำไม่ได้ อันนี้เป็น wooden นะคะ อันนี้ไม่ใช่ของน้องเบลไม่ของของพ่อน้องนะคะ
พ่อนะคะ
นี่นะคะแล้วก็ดูถูๆอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไม่ถ่ายแล้วดูร้อน ทำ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 หนึ่งสอง
สอง สาม
สามยกขึ้นมานะคะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เอาอีกไปทางอยู่เลยค่ะหนึ่งสอง
ถ้าใช้กระดาษร้อยปอนด์มา อ้าวมาติดด้วยกันด้วยลอยไปไม่ติดกันเหยียบ
ว้า
ติดกันไหนดูนะคะนี่นะลอยกัน นี่นะคะ
นี่นะคะ
สรุปวันนี้น้องเบล
บลี่
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์
แชร์
subscribe
กริ่ง
Berry Fun and Play
บิชแนล
Berry Challenge นะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ชาเลน
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ